สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ channel ดวงมงคลชีวิตกับผมโหรวิศวะสอนสร้างชีวิตจากลิขิตดาว และอีกหนึ่งช่องทางของผมนะครับ ก็คือโหรวิศวะพารวย ก็ขอความกรุณาทุกท่านที่มารับชมรับฟังนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ และกดมาเป็นเพื่อนกันนะครับ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้ผมและน้องแอดมินเช่นเคยครับ วันนี้เรามาเรียนรู้กันครับ วิธีการเสริมเติมแต่งดวงชะตากับดวงครู ดวงที่เจ็ดกันนะครับ มาเลยนะครับ ดวงที่เจ็ดนะนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องช่องสุภะนะครับ สุภะแปลว่าที่พึ่งนะครับ แล้วก็ความเจริญ บิดา ความคิด คนอุปถัมภ์ ครูบาอาจารย์ท่านจะบอกเสมอว่า ลูกเอ้ย อะไรที่มันอยู่ในความคิดมากไป พึงลงมือกระทำนะครับ แต่เราต้องรู้ว่าฐานในช่องสุภะเป็นอะไร ยกตัวอย่าง ที่เขาบอกว่าคนคิดมากไป ถ้ามีเลขสี่ มีเลขห้า หรือมีเลขหกอยู่ช่องสุภะ แปลว่าส่วนใหญ่เราคิดแล้วไม่ลงมือกระทำนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดมีดาวดีอยู่ครับ ลงมือกระทำเถอะครับ คุณคิดดีแล้ว แต่มันต้องออกมาจากความคิดก่อนนะ นะครับ มันจะแยก แยกช่องแยกภพกันนั่นเอง ต่อมากฎข้อแรกเนาะนะครับ กฎข้อแรก ก็คือว่าเวลาเราจะคำนวณในกฎข้อแรกนะครับ คือเราจะทำยังไงอะครับ ให้รู้ได้ว่าเราเป็นดวงคนหรือดวงเทวา งงไหมนะครับ ดวงคนหรือดวงเทวา ข้อแรก ผมก็สอนทุกครั้งแล้วครับว่า นี่คือดวงเทวดา ลองไปดูคลิปกันก่อนมานะ แล้วเราก็จะได้แยกแยะว่า อ้อ หัวคือราศีมีน เท้าคือราศีเมษนะครับ เพราะเวลาเราแขวนหรือสักตามร่างกายอ่ะจึงมีผลต่อข้อนี้นะครับ มาก ดังนั้นเราต้องมั่นใจว่าดวงของเราเองอ่ะเป็นดาวคนหรือดาวเทวดาให้ได้นะครับ จึงจะเกิดมรรคเกิดผล ต่อมาเราจะพูดถึงว่าเราจะมาแก้เสริมเติมแต่งในช่องราศีเมษคือช่องสุภะแล้วก็ไปดูครับ เท้าต่ำกว่าตะตุ่มลงไปเดี๋ยวช่วงท้ายเรามาดูกัน เช่นเคยเราก็ดาวจันทร์ขึ้นมาครับ เพื่อพิสูจน์ว่าค่ากลางเป็นอะไร ดาวจันทร์ก็มาวงไว้ครับ มีเลขอะไร เลขสี่ เลขห้า เลขแปด เลขในเสียตัดทิ้งไปก่อนเลยนะครับ เลขสี่เป็นอริตัดทิ้งไปเหลืออะไร เหลือห้ากับแปด ถ้าเกิดมีให้เลือกสองดาว แล้วก็เหลือบไปดูนะครับว่าในทักษาเนี่ยอะไรดีสุด ดังนั้นพฤหัสดีสุด แต่ถามว่าใช้แปดได้ไหมได้ครับถือว่าใช้แปดก็ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้าเกิดใช้ห้าก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับง่ายๆต่อมาเราก็มาดูครับว่าดาวที่เรามาเสริมเติมแต่งดวงชะตา ดาวพฤหัสมีอะไรบ้าง นะครับตามนี้เลยนะครับอาจารย์ ใช้พระเครื่องหรือไม่อย่าไปใช้นะทุกท่านทุกท่านที่ฟังผมนะใช้พระแม่ธรณีได้ไหมไม่ได้นะครับครูบาอาจารย์ห้ามต่ำกว่าสะดือลงไปนะครับเป็นต้องห้ามเดี๋ยวโลกติเตียน เดี๋ยวเสนียดจันไรจะกินตัวไม่ได้เด็ดขาดนะครับดังนั้นไปใช้อะไรที่เกี่ยวกับอัญมณีจะเป็นบุษราคัมจะเป็น เอ่อพลอยสีส้มสีรสสีอิฐสีไม้หรือรูปประคำก็ได้ครับหรือไม้มงคลต่างๆได้หมดนะครับครับดาวอะไรอีกดาวราหูเนาะนะครับเช่นเคย นะครับก็ต่ำกว่าสะดือลงไปเราก็เลือกเอาที่ ที่ว่าโลกไม่ติเตียน ก็คืออัญมณีพลอยสีส้มขออภัยซอย พลอยสีเพลินสีน้ำเงินจะไปจิ้งจกสองโหงสองหางได้หมดนะครับช้างม้าวัวควายไปแขวนได้หมดครับขอให้ต่ำกว่า ตาตุ่มลงไปนะครับเราก็มาดูครับตาตุ่มตรงไหนบ้างเนี่ยครับอันนี้ก็ขอขอบคุณน้องที่เขาทำมาให้นะเขาส่งการบ้าน เขาก็มาร์กจุดให้ดังนั้นผมก็เลยบอกเขาว่า ต่ำกว่าตาตุ่มลงไปนะอาจารย์ใส่รองเท้าได้ไหมใส่ถุงเท้าได้ไหมได้ครับ นะครับกับจุดที่ดีที่สุดอ่ะก็คือบริเวณนี้นะครับที่น้อง เขาทำกึ่งกลางไว้นะครับแต่สบายใจได้ครับคือต่ำกว่าตะตุ่มลงไปนั่นแหละนะครับดังนั้น มีคำถามเกิดขึ้นคืออะไรไหมครับอาจารย์หนูใส่รองเท้าได้ไหม ใส่ถุงเท้าได้ไหมได้ครับ แต่คุณจะเอารองเท้าขึ้นมาสวด มันก็คือไหมล่ะ มันก็ไม่ค่อยคือเพราะอะไรวัตถุมงคลที่เกิดมากเกิดผลเกิดฤทธิ์เกิดเดช หนึ่ง มาจากไหน โอ้ มาจาก อาจารย์ท่านนี้จอมขมังเวทสุดยอดอันดับหนึ่งสองวัตถุมงคลนั้นน่ะเป็นอะไร สาม ถ้าผู้ปลูกเสกไม่ดีเราปลูกเสกเองได้ไหมปลูกเสกเองได้ครับสี่เลิกที่เราใส่หรือเวลาที่เราใส่มันเกิดมากเกิดผลดังนั้นสี่ข้อนี้พึงใช้ข้อใดข้อหนึ่งก็ปลอดภัยแต่ดีสุดอ่ะที่ผมจะแนะนำลูกศิษย์คือสวดเองดีสุดครับ เพราะอะไรเราศรัทธาในสิ่งสิ่งนั้น เราเชื่อมั่นในสิ่งสิ่งนั้นมันคือแรงอธิษฐานนั่นเองนะดังนั้นก็เอาไว้เป็นแนวทาง ฟังบ่อยๆฟังเพลินๆ ฟังบ่อยแล้วสักวันหนึ่งมันก็จะใช้ระบบซึมซับเข้าเนื้อเข้าหนังเราเองโดยธรรมชาตินั่นแหละครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ